รุ่นพี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยเสียงดีมากอะ
เออเออเสียงดีเสียงดีตั้งใจฟังรุ่นน้องอยู่
เมื่อกี้เบอร์70พี่แก้มหล่อไหม
เหรอ
คนนี้ป่ะคนนี้
เหรอ
ไม่ใช่เบอร์70เดินไปแล้ว
รอเหรอเป็นยังไงซีเล่า
เข้มๆสูง
วู้ เดี๋ยวดูก่อน
เห็นคนร้องเพราะเราต้องให้กำลังใจเ
ใช
ครับ
พราะวัน่นี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยเป้าหมายของเราคือมาให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับผม
ถูกต้องครับ
เห็นหน่วยก้านแต่ละคนแล้วเป็นไงบ้างคะพี่แก้ม
แก้มเชื่อว่าปีนี้ก็คือมีเด็กรุ่นใหม่เยอะมากเหมือนกัน
ครับ
แล้วเราเห็นว่าเขาตั้งใจกันมาบางคนมาตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อวานด้วยอะไรเงี้ย
คนแรกนี่มา สามทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งเมื่อวานเลยก็ไม่อาบน้ำมาเลยทีเดียวแต่ว่า
ครับ คนที่สองมาสามทุ่ม 35
ไปนับซะแล้วอ่ะ
บางคนมานี่คือแบบว่าตั้งใจมากนะแล้วก็แบบมาจากต่างจังหวัดมาจากบางคนมาจากอเมริกาที่ถามดู
มีคนมาจากอเมริกาด้วย
มาจากอเมริกาเพราะว่าถามว่าเกิดที่นู่นแล้วก็แบบว่าอยากจะมาสมัครเดอะสตาร์มากอะไรเงี้ยก็แบบดีใจที่หลายๆคนมาประกวดมาสมัครเดอะสตาร์กันด้วยตัวเองนะครับผม
แต่หลายคนจะบอกว่าเสียดายเพราะว่ามันรับแค่ที่กรุงเทพ4 วันเอง
ใช่ค่ะ
แต่มีอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือการออนไลน์สมัครแบบออนไลน์คือสามารถส่งคลิปมาได้นะครับที่ www.onehd.net นะครับผมก็ส่งคลิปมา30วินาทีนะครับอัดคลิปมา โชว์ความสามารถพิเศษร้องเพลงสดๆแบบไม่ต้องมีดนตรีนะฮะแล้วก็ส่งมาได้ 3นาที3นาทีขนาดไฟล์ไม่เกิน50เมกะไบต์นะฮะแล้วก็ส่งมาได้นะครับผม
3นาทีเนาะ
ก็รีบๆส่งกันมาตั้งแต่วันนี้เนาะ12
ถึง
ถึงวันที่31
ใช่สิ้นปีนี้แหละฮะ
ครับผม
แล้วรุ่นพี่จะได้มีส่วนในการไปดู
โหอยากดูมากนะ
โอ้อยากดูนะคงเดี๋ยวคงไปขอพี่เขาดูอ่ะ
ใช่ครับ
อยากช่วยดูด้วยว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เพราะผมรู้สึกว่าวิธีการส่งคลิปเนี่ยมันคือการที่เราแบบคือบางทีบางคนตื่นเต้นมาเจอแบบพี่ๆคณะกรรมการหน้าห้องอะไรเงี้ยก็สามารถจะแบบส่งคลิปมาได้โชว์ของมาได้เต็มที่
ผมว่าการส่งคลิปเป็นเรื่องที่ดีคือจริงๆแล้วการส่งคลิปเนี่ยระยะเวลาค่อนข้างกว้างเวลาเราถ่ายคลิปเสร็จปั๊บเรามีโอกาสที่จะไปให้เพื่อนๆคอมเมนต์หรือว่าคุณครูอาจารย์ที่แบบเอ้ยเราเคยเรียนร้องเพลงคุณครูครับพอได้หรือยังครับเดี๋ยวผมจะส่งแล้วนะอะไรเงี้ย
นะครับ ใช่
คืออันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเขาขยายให้กับเราอะไรเงี้ยก็ ยังไงถ้าเกิดว่าทางคลิปผมว่าน่าจะได้ออกมาดีมากนะครับ
ดูไหมคะสมมตินี่กล้องนี่คลิปอ่ะ
ผมถ่ายคลิป
สมมติมีลูกบอลลูกหนึ่ง
ร้องเพลงไปด้วย
อย่าขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันส่งต่อ
เก็บเข้าไว้ลำไงครึ่งใจ
เนี้ยอันนี้คือตกรอบไปเลย
ลำแล้วแต่ผสม
คือทางเงี้ย
เอาผสมผสานไง
เอาสงสาร
ทุกวันนี้ยังไม่มีคนลำและร้องเพลงเลยนะถูกต้องไหม
น่าสนใจ
ก็เก๋
อย่าขอแค่ไม่มียังไม่มี
แต่ว่าเราอาจจะลองเป็นแบบอยากขอแค่ครึ่งใจอะไรเงี้ย
ได้ทั้งนั้น
อันนี้เข้ากว่า
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้
อันเมื่อกี้กะโหลกกะลามากเลย
ได้ทั้งนั้น
ไม่น้องแนะนำเทคนิคไงว่าจะทำอะไรหรือบางคนอยากจะแบบเล่นเปียโนไปเล่นกีตาร์ไปร้องไป
ได้ทั้งนั้น
เล่นดนตร
ก็ได้เล่นดนตีรีหรือ
ให้รู้มีทักษะนะเผื่อว่าเฮ้ยสามารถเข้าไปถึงรอบลึกๆได้อาจจะมีโชว์ที่แบบว่าเล่นกับเครื่องดนตรีที่เราถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถทำมาได้
อ๋อ ใช่
4 วันเลยเนาะ
ครับพี่แจ็คก็ส่งได้อายุเท่าไหร่ ถ้ายังไม่เกิน30 เนี่ยส่งมาได้
30 ได้
ได้
ร้องเพลงไม่ได้อะค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ acting มา acting มาเธอ
เต้นเต้นเต้น
ฝึกยังทัน
ที่แบบเวลาเธอแบบงอนใครอะไรเงี้ยเวลาเธอแบบร้องไห้เฮ้ยวันนี้เขาไม่กอดเรา เฮ้ยเราแบบน้อยใจจังเลยอะไรเงี้ยส่งมาได้เป็น acting ความสามารถพิเศษไงเล่นละครอะไรเงี้ย ส่งมาได้นะครับที่ onehd.net ครับผม
อะไรเนี่ย เอ้ยมันไม่ใช่ไงเราต้องร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลงนะพี่แจ็คเนาะร้องเพลงเต้นก็ได้เดี๋ยวน้องไปเต้นเป็นเพื่อนเออ จริงๆเลย
คือ
อ่ะต่อ
ไม่ ที่เอามา3คนว่าพรุ่งนี้เขาจะมี
อ๋อวันเกิดผมพรุ่งนี้จะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไร
พรุ่งนี้ยังไม่วันเกิดพรุ่งนี้ยังไม่วันเกิดแต่จัดงานเฉยๆแฟนคลับจัดงานให้เฉยๆไม่ยังไม่ถึงวันเกิด
เรื่องของตั้มเนี่ย
ใกล้วันเกิดน้อง
ครับผม อันนี้เราสัมภาษณ์เดียวผมกันดีกว่าถ้าเป็นเรื่องของผมคนเดียว
พี่ต้องรู้ไหม
น่าจะไม่ต้องรู้ก็ได้
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นเด็กด
ขอทำไมี
ไม่ต้องขอเหรอ
ไม่ต้องขอปีนบ้านผมไปขอทำไม
น้องเป็น <laughs> เดี๋ยว
ปีนบ้านผมไปครับ ไม่ต้อง
ผมไม่ได้ปีนคนเดียว ผมไม่ได้ปีนคนเดียว
วันเกิดพี่การพวก
ใช่ใช่
ครับผม
ของตั้มนี่จะไม่มีอะไรเพราะว่าเขารู้ตัว
ก็เอางี้แล้วกันถือว่าที่เนี่ยเป็นการอวยพรครั้งเดียวแล้วกัน
ฮะ
แล้วก็จำมาแล้วกันว่าพี่อวยพรครั้งนี้ครั้งเดียว
ตั้มเกิดวันไหนนะ
14 ธันวา 2502ไม่ต้องรู้
พี่ต้องรู้ไหม
14วันจันทร์
ก็ได้ 14ใช่
14วันวาเลนไทน์ปะ
14วันจันทร์อันนั้นมันกุมภาอันนั้นมันธันวา
ครับก็ขอให้วันที่14กุมภาพันธ์นะครับผมขอให้ตั้มมีอายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปีแล้วกัน แล้วก็ขอให้
ครับ
น้องชายคนนี้นะครับผมเป็นน้องชายที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ฮะ
เป็นที่รักของแฟนๆทุกคนขอให้มีงานเยอะๆนะครับผมมี
ครับ
สิ่งดีเข้ามาชีวิตนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วกันขอให้ ตั้งใจเรียนจบไวๆแล้วกันนะครับน้องรัก
สาธุครับ
ค่ะตั้ม
แก้มสาวคนสวย
จริงๆตั้มเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจ คิดถึงพี่น้องอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เขาก็เต็มที่ตลอดแล้วก็รัก ทุกๆคนเต็มที่กับงานที่เขาได้ทำเพราะฉะนั้นก็ขอให้เขาได้รับความรักเหล่านั้นกลับไปแล้วก็
ครับ
ไม่อย่าดื้อมากเนี่ยเป็นห่วงตลอดเลยตั้มเป็นน้องที่เราเป็นห่วงมากจริงแล้วอยากให้เขาโตยิ่งโตแล้วยิ่งน่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตั้มทุกๆเรื่องค่ะ
ชายพูดถึง
ไม่มีของขวัญนะ
ไม่เป็นไรครับผม happy แล้วได้พรดีครับ ก็เขาบอกว่าได้พรจากคนที่มีอายุมากกว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับผมก็
ชมเนาะชม
ชมอันนี้นี่ดีอันนี้คือดีเพราะว่าเราอ่ะจริงๆแล้วสิ่ง ต่างๆที่เราอยากได้คือเป็นพรมากกว่าจริงๆบางทีเราอยากจะโทรไปหาย่าหาอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเขาอวยพรเราในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำอวยพรครับ
เจอกันเนาะ
ได้ครับเจอกันได้
ไม่ทราบเนาะ
14ไทย4โพธิ์ดำ
ทำงานค่ะ
ทำงาน
ทำงานครับ
มีผู้ใหญ่มาคุมด้วย <laughs> ใช่
นี่เซอร์ไพรส์ที่กองไง
สภา
อย่าเซอร์ไพรส์อะไรที่เกี่ยวกับงานวันนั้นเลยครับผมจะเครียดมาก
เนาะ
ไม่ดี
ไม่มีไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวงานพังเราต้องเอางานก่อน
ครับผม
ง่วงเหรอ อืม